พลพรรคนักปรุง พลัส
หนึ่งในจุดเด่นของขนมตัวนี้ก็คือกลิ่นหอมของกระวานเทศนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเคยกับชื่อของกระวานเทศ เราไปทำความรู้จักกับเขากันครับ กระวานเทศนะครับ ภาษาไทยเขาเรียกกันหลายชื่อเลยครับ บางคนเรียกว่ากระวานแท้ บางคนเรียกว่ากระวานเขียวนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Green Cardamom นะครับ ตัวเจ้ากระวานตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วเขาก็จะมีอยู่สองขนาด ขนาดเม็ดเล็กกับเมล็ดใหญ่นะครับ เมล็ดเล็กเนี่ยก็จะมีสีลักษณะเขียวอมเหลืองนะครับที่เปลือก ส่วนตัวเมล็ดใหญ่มีสีออกน้ำตาลเข้มนะครับกระวานเทศมีที่มาต้นกำเนิดจากประเทศอินเดียนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเครื่องเทศที่มีราคาแพงเป็นอันดับสามของโลก รองลงมาจากหญ้าฟั่นแล้วก็วานิลานะครับ กลิ่นของเขานะครับ หอมฉุนสดชื่น รสชาติเผ็ดร้อนอ่อนๆครับ กระวานเทศนะครับก็หาซื้อได้ตามพวกร้านที่ขายเครื่องเทศทั่วไปนะครับ อันนี้พลซื้อจากแถวสะพานหันนะครับ ก็จะมีเป็นซองเล็กๆแบบนี้ เพราะว่าราคาเขาค่อนข้างสูงนะครับ เวลาแกะออกมาเนี่ยฮะ เมล็ดของเขาก็จะเป็นลักษณะนี้ เราจะไม่ได้ใช้ทั้งเมล็ดนะครับ มันจะคล้ายๆกับลูกกระวานบ้านเราเนี่ยนะครับ ตัวกลิ่นหอมของเขาเนี่ยจะอยู่ด้านใน เราลองแกะเปลือกดูนะครับ ด้านในเขาจะมีเมล็ดเล็กๆอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ เราจะก็จะเอาเมล็ดออกมา เราก็จะเอาไปป่นนิดนึงนะฮะ ก็ใส่ครก ป่นสดๆเนี่ยนะครับ หอมมากทีเดียวครับ พร้อมใช้แล้วครับ ส่วนประกอบแรกที่เราจะทำนะครับ เราจะเตรียมตัวไส้แอปเปิลกันก่อนครับ ขูดแอปเปิลนะครับ ให้เป็นฝอยๆครับ ไม่ต้องเส้นเล็กมากนะครับ ใส่เนยลงในกระทะครับผม นำแอปเปิลที่เราขูดไว้นะครับ ลงไปผัดครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลครับ อบเชย กระวานเทศป่น ผัดจนเนื้อแอปเปิลนะครับ มีลักษณะที่คล้ายกับแยม แล้วก็ตักออกมาพักไว้ครับ เรามาทำตัวแป้งกันบ้าง original เลยเขาจะใช้ส่วนประกอบของ buttermilk นะครับ บ้านเราจะหายากนิดนึง แล้วก็ราคาสูง เราสามารถใช้นมข้นจืดแทนได้ ตัวนี้นะครับ ผมต้องบอกเลยว่าทำได้ทั้งของข้าว หวานนะครับ เบเกอรี่ แล้วก็เครื่องดื่มสบายมาก ตัวเดียวเสร็จเรียบร้อย และที่สำคัญครับ รสชาตินมของเขาเนี่ยจะเข้มข้นมากทีเดียวครับ เดี๋ยวพลตวงไว้ก่อนเลยนะครับ เราจะใช้ทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรครับ แยกไข่ขาวไข่แดงนะครับใส่น้ำตาลทรายลงไปในส่วนประกอบของไข่แดง ตามด้วยนมข้นจืด คนให้เข้ากันดีครับ หลังจากนั้นก็ร่อนของแห้งลงไปนะครับ ซึ่งได้แก่แป้งสาลีอเนกประสงค์ ผงฟู สอง ช้อนชา เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา อบเชยครึ่งช้อนชา และกระวานเทศอีกครึ่งช้อนชา ผสมให้เข้ากันดีครับ ตีไข่ขาวให้ตั้งยอดอ่อนครับ ใส่ลงไปในส่วนผสมไข่แดง ตะล่อมเบาๆให้เข้ากันครับ เตรียมที่พักของโดนัทไว้นะครับ ใช้เนยละลายใส่ลงไปในกระทะนะครับ ประมาณสักหนึ่งช้อนชานะครับ ตักแป้งใส่ลงไปยังไม่ต้องเยอะนะครับ ตามด้วยไส้แอปเปิลครับ และแป้งอีกเล็กน้อยครับ ตะแคงแป้งนะครับ ใส่แป้งเพิ่มเล็กน้อยครับ แล้วก็ค่อยๆกลับพลิกตัวแป้งครับ พอสุกดีทั้งลูกก็ตักออกมาพักครับ เดี๋ยวเขาจะยุบลงเล็กน้อยเป็นธรรมชาติของเขานะครับ บางสูตรเนี่ยบางคนทำเขาก็จะไม่ได้ใส่ไส้แอปเปิลถ้าไม่ใส่ไส้แอปเปิลเนี่ยครับเขาจะนิยมทานกับพวกแยมนะครับ แล้วก็โรยไอซิ่ง แต่วันนี้เราใส่ไส้แอปเปิลแล้วไม่ต้องพึ่งแยมเลยครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ